โอเคนะครับมาดูข้อแรกนะครับ เขาพูดว่า สารประกอบใดนะของหรือไอออนของแมงกานีสนักเรียนก็มาสนใจที่แมงกานีสใช่ไหมครับ แมงกานีสทั้งหลายเนี่ยนะในเนี้ย ถามว่าทำหน้าที่เป็นตัว reduce อ้าวย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ ตัว reduce ก็คือ เวลาถ้ามองเป็นผู้กระทำเนี่ยนักเรียนมาดูยากนะแต่ถ้านักเรียนเปลี่ยนเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะจะดูง่ายกว่า ครับ ตัว reduce คือเป็นลดเขาแต่ตัวเองจะถูก oxidize ใช่ไหมคำว่าถูก oxidize ก็คือถูกอะไรนั่นเอง ถูกเพิ่มนะครับ ถูกเพิ่ม ก็คือถูกเพิ่มอะไรครับ ถูกเพิ่มเลข oxidation แล้วก็ไปหามาเลยว่าเลข oxidation ของแมงกานีสในข้อใดเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ เราก็ต้องไปหาอะไรมาอ้าวหาเลขออฟของแมงกานีสนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ต้องใช้ความรู้ของ ตอนม.4 เรื่องพันธะไอออนิกนะครับ นักเรียนรู้ครับครูรู้นักเรียนว่านักเรียนรู้ CO3 มันมีไอออนทั้งก้อนเนี่ยเป็น2ลบ ดังนั้นรวมกันแล้วจะต้องได้0แมงกานีสก็ต้องเป็น2บวก นั้นจาก เนี่ยมาเนี่ยได้เปลี่ยนเลขออกไหมไม่ได้เปลี่ยนข้อหนึ่งก็ผิดไปนะครับ ข้อ2จากบวก2บวก2เปลี่ยนเป็นอะไรครับตรงนี้ O ตัวเดียวลบ2 4ตัวลบ8ผลลัพธ์ทั้งหมดจะต้องรวมกันได้ลบ7 Mn ก็ต้องเป็น บวก7นะครับ ตอนนี้จากบวก2มาเป็นบวก7เป็นเลขที่ทำไมครับเนี่ย เพิ่มขึ้นใช่ไหม ตัวมันถูกเพิ่มเลข oxidation ก็เรียกว่าตัวถูก oxidize ตัวถูก oxidize จะเป็นตัว reduce ก็ตอบข้อ2นะครับ ไปข้อ2ว่าพิจารณาตาราง นี้ ให้เราดูตารางนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็ถามว่า วิธีใดป้องกันการผุกร่อนของเหล็กได้น้อยที่สุด นักเรียนก็ต้องมา ลองเรียบเรียงความคิดก่อนเนาะ คำว่าป้องกันการผุกร่อนของเหล็กได้น้อยก็แปลว่า ทำแล้วนะครับเหล็กก็จะผุกร่อน ได้มากป้องกันเหล็กผุได้น้อยแสดงว่าเหล็กจะผุมาก เหล็กผุกร่อนได้อย่างไรนะครับ เหล็กผุกร่อนเพราะอะไรครับ เพราะ เหล็กก็คือ Fe ใช่ไหม เหล็กเกิด การให้อิเล็กตรอนครับ คือถ้าใครเสียอิเล็กตรอนไปเมื่อไหร่เนี่ยก็จะหลุดออกจากโครงสร้างของแข็งไป คำว่าเกิดการให้อิเล็กตรอนก็คือเกิดปฏิกิริยาอะไรนั่นเองที่ให้อิเล็กตรอนเอาท่องมาออกให้เพิ่มนะครับ ก็คือเกิดออกซิเดชัน แล้วเหล็กจะ ให้อิเล็กตรอนได้ยังไงเนาะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเหล็กอ่ะ มันไปเจอกับใครนะครับ เหล็กเจอกับใครครับง่ายๆเลยถ้าในบรรยากาศทั่วๆไปก็คือเจอน้ำกับออกซิเจนนะที่จะมาเอาอิเล็กตรอนจากมันใช่ไหม นั้นวิธีการไม่ให้เหล็กกร่อนก็เลยก็ต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้เหล็กเจอกับน้ำและออกซิเจน เขาก็เลยเอาเหล็กมาทำไมครับ ทาสีไง ใช่ไหม ทาสีลงบนแท่งเหล็กป้องกันการกร่อนได้ดีไหม ดีแล้วเราจะกาไหมไม่เพราะเขาถามว่าวิธีการป้องกัน ผุกร่อนใดน้อยที่สุด ชุบโลหะไหม ชุบด้วยสังกะสีไหมชุบด้วยโครเมียมไหม เราลองไปดูตัวที่เอามาชุบนะครับ เราไฮไลท์ที่เหล็กอย่างนี้ เขาบอกชุบด้วยโครเมียม กับชุบด้วยสังกะสี ซึ่ง โครเมียมและสังกะสีตัวนี้ มีค่า E0 น้อยกว่าเหล็ก นะโครเมียมและสังกะสี ตัวนี้ E0 น้อยกว่าเหล็ก คนที่ค่า E0 น้อยกว่าก็จะรับอิเล็กตรอนไม่ดีแต่จะเน้นที่ให้อิเล็กตรอน อ้าวถ้าให้อิเล็กตรอนผุก่อนไหม ผุก่อน นั้นดีไหมดีเพราะสังกะสีกับโครเมียมจะผุแต่เหล็กจะไม่ผุนะครับ เนาะ E0 น้อยกว่าเหล็กจึง ซิงค์และโครเมียม จึง ผุก่อน แทนถ้าใช้คำว่าแทนก็จะได้แบบว่า โอ้โห ขอยอมรับ ขอเจ็บแทนเองนะครับประมาณนี้ น้อยกว่านี้นะซิงค์และ slash ใหม่ซิงค์และโครเมียมจึงผุก่อนแทนก็ดีใช่ไหมเพราะเราไม่อยากให้เหล็กก่อนไง ต่อมาครับนำนิกเกิลมาพันรอบแท่งเหล็กครับ ไม่ได้ไปดูที่นิกเกิลครับ มีค่า E0 เนี่ยลบ 0.25 ใช่ไหม ดังนั้นครับลองเปรียบเทียบกับเหล็กสิครับ E0 เป็นไงครับลบ 0.25 ในขณะที่เหล็กเนี่ยลบ 0.44 อ้าว เหล็กมีค่า E0 น้อยกว่าใคร E0 น้อยจะเป็นผู้ที่ให้อิเล็กตรอน แล้วคนที่ให้อิเล็กตรอนก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นผู้กร่อนนั่นเอง ตอบข้อ 4 เลย แล้วข้อ5ล่ะข้อ5เอาอลูมิเนียมพันรอบแท่งเหล็ก เอ้ยนี่ไงอลูมิเนียมค่า E0 มันน้อยกว่าเหล็ก นั้นอลูมิเนียมก็จะให้อิเล็กตรอน ให้อิเล็กตรอนก็แสดงว่าอลูมิเนียมก่อนแต่เหล็กไม่ก่อนก็ดีเพราะเราไม่อยากให้เหล็กก่อนใช่ไหมครับ แต่วิธีนี้ในข้อ4จะกลายเป็นวิธีที่ทำให้เหล็กมันกร่อนนะครับ ก็ไม่ดีป้องกันได้น้อยสุด พอได้ไหมครับ ต่อไปข้อ3ครับ บอกว่ากำหนดครึ่งปฏิกิริยารีดักชันสมการนี้ยังไม่ได้ดุลถ้ายังไม่ได้ดุลเราก็ต้องดุล นะ เวลาไปอยู่ในห้องสอบ แต่จริงโจทย์เขาไม่ได้ให้เว้นว่างมานะอันนี้คือเว้นให้เผื่อมาไว้ทำครับ พอเวลาเรา ตอนเราจะทำเนี่ยบางทีเราก็ เหมือนเรามาเขียนโจทย์ใหม่อะไรเงี้ย MN มันอาจจะทำให้ดูช้านะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ที่เว้นมาจะช่วยอะไรไหม เรียนด้วยครับสมการยังไม่ได้ดุล แล้วเขามาดูที่โจทย์ก่อนโจทย์ให้สมการมากขค แล้วก็คำถามว่าเมื่อดุลครึ่งสมการทั้ง3แล้ว เปรียบเทียบจำนวนโมลของอิเล็กตรอนที่ถ่ายโอน แล้วบอกว่าสัมประสิทธิ์ ของแต่ละครึ่งสมการเป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดก็หมายถึงว่าเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำสุดนะเนาะ ดูดิครับแล้วเราก็ต้องมาดุลสมการก่อนครับหลักการดุลสมการง่ายๆครับ ขั้นแรกดุลธาตุก่อน ธาตุที่ไม่ใช่ HO ต่อไปดุล O โดยการเติม น้ำ พอเติมน้ำมาจะได้ออกซิเจน พอเติมน้ำมาจะได้อะไรแถมมาได้ ไฮโดรเจน ดุลไฮโดรเจนโดยการเติม H บวก ครับ จากนั้นนับ จำนวนประจุดุลประจุโดยการเติมอิเล็กตรอน พอได้นะครับ แล้วเนี่ยระวังให้ดีนะครับอิเล็กตรอนเนี่ยมันประจุเป็นลบนะครับธาตุกันเยอะ เรามาดูเลยเว้นที่ไว้แต่เราไม่เขียนแล้วเราขี้เกียจเขียนสมการใหม่เราก็เขียนทับกอไก่มันเลยไม่ต้องสนใจมัน ขั้นแรกครับ ไล่ตาม step ดุลธาตุ ที่ไม่ใช่ HO ก็ MN ก็เท่าแล้ว ก็ไม่ต้องไปทำนะคืออันไหนถ้ามันเท่าแล้วก็แบบก็โอเค เนี่ยบางคนก็จะเหมือนว่าแล้วเราจะดุลไงมันเท่ากันเท่าก็คือเท่าไงครับ ต่อไปดุลแล้วครับดุล O โดยการเติมน้ำซ้ายมีอยู่4ขวามี O อยู่2เราจะต้องเติมน้ำทางด้านขวาเพราะขวามี O น้อยกว่า แล้วน้ำที่เราเติมเราจะเติมไปกี่ตัว เราก็น่าจะเติมแค่ 2ตัวนะครับทำไมล่ะครับเพราะว่า O2 กับ 2O ไง ก็เป็น O4 ใช่ไหม ก็เท่ากับทางซ้ายเนาะ นี่พอเติมน้ำก็ได้อะไรแถมมานะ ได้ H บวกแถมมาใช่ไหม ซ้ายไม่มี H เลยเราก็บวก 4H บวกทางนี้ พอบวกไปแล้วนะครับขั้นสุดท้ายคือนับอิเล็กตรอนครับ ขอโทษครับ นับจำนวนประจุครับ ทางขวาเนี่ยไม่มีประจุเลยแสดงว่าประจุมันเป็นศูนย์ ทางซ้ายมีประจุอยู่ตรงนี้-1และประจุอยู่ตรงนี้บวก1แต่เราจะหลงกลครับเนี่ย เพราะว่า H บวกเนี่ยมันมีอยู่4ตัวใช่ไหมครับ นั้นประจุบวกเนี่ยมันก็จะเป็นบวก4ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ ผลลัพธ์เป็นบวก3เนี่ย ทีนี้ทำยังไงให้ประจุทางด้านซ้ายและทางด้านขวามันเท่ากันเราก็ต้องทำไมครับ เติมอิเล็กตรอนครับกี่ตัวดีครับ3ตัวนะครับ เพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้-3กับบวก3มัน เหลือ0เนาะ โอเคเนี่ยดูเสร็จแล้วข้อที่1นะครับ มันก็ต้องดูทุกข้อนะเพราะว่าเขาให้เปรียบเทียบอิเล็กตรอนเนาะ ข้อขอดุลธาตุ N มาต่อไปดุล O เติมน้ำ น้ำเติมไป2ตัวทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าซ้ายมี3ขวามีอยู่1ก็เอาไปอีก2ดุลน้ำแถม H มาดุล H บวกฝั่งนี้4ตัวตามจำนวน H ทางฝั่งขวา ดังนั้นดูประจุเหมือนเดิม-1 4ตัวบวก4อ้าว-1กับบวก4เหลือบวก3วิธีคิดเดียวกันเป๊ะ ตอบนะครับ เติมอิเล็กตรอนมา3ตัวครับ มี choice กเท่ากับขอไหมเนี่ยอิเล็กตรอนมันเท่ากัน อ้าวมี choice 1กับ4เราก็ไปดูซิว่าคอเป็นเท่าไหร่นะครับสรุปข้อนี้ก็ต้องดูทุกข้อไปเลย คอดุลธาตุที่ไม่ใช่ HO โอเค S ต่อไปดุล O 4กับ2เติมขวา2น้ำ ก็เป็น4 O เท่าทางด้านซ้ายแล้ว ต่อไปดุล H ครับอันนี้2 2 4ใช่ไหมครับ2 2 4 4แล้วก็ ซ้ายมี2เนาะเราก็จะเติมทางขวาเนี่ย 2H บวกใช่ไหม อาจจะดุลประจุซิ ทำไมเติม2อิเล็กตรอนล่ะครับก็เพราะว่าทางขวาเนี่ยประจุมันเป็น0นะแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยประจุมันเป็นบวก2นั้นเราจะทำยังไงก็ได้ให้บวก2เนี่ยมันเหลือ0บางคนถามว่าเราเติมอิเล็กตรอนฝั่งขวาไม่ได้เหรอก็จะได้2อิเล็กตรอนไงเราก็ได้2เท่าฝั่งซ้ายอะไรเงี้ยอย่าลืมนะครับถ้านักเรียนมาเติมทางขวาเนี่ยมันจะเป็น2ลบ แต่ทางซ้ายมันเป็น2บวกไม่ใช่ว่าเลข2เหมือนกันแล้วแปลว่า ใช้ได้นะครับใช้ไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นคนละประจุกันนะครับต้องให้เหมือนกันเป๊ะเวอร์นะครับ เอามาครับ นั่นก็จะเป็น3 3 2ใช่ไหมกเท่ากับขอแล้วก็มากกว่าคอ ก็จะตอบข้อนี้ครับ มาต่อมานะครับ ข้อนี้ เรียนนะคือเราใช้ความรู้ที่เรียนมาทั้งหมดแหละแต่ว่ามันเป็นแนวแบบ ประยุกต์อ่ะนะครับ ข้อนี้เรามาดูกันนะครับ มันจะเหมือนกับที่ ก่อนหน้านี้ที่ครูบอกว่าจุ่มสังกะสีลงในจุ่มแท่งเงินลงในสังกะสีสลับกับสังกะสีลงในแท่งเงินอันนั้นเลยนะครับ นี่เขาพูดว่านำแท่งโลหะ4ชนิดครับ จุ่มลงในสารละลายไอออนบวกของโลหะ สารละลายไอออนบวกของโลหะคือตรงนี้ เขาไม่ได้บอกว่าไอออนเท่าไหร่เนาะ เพื่อการงงระหว่าง คอลัมน์เนี้ยมันเป็นแท่งโลหะใช่ไหม เราก็ใส่ประจุไปมั่วๆประจุบวกก็ได้ เพื่อให้ง่ายต่อการดู แล้วลองสังเกตครับ ตัวแรกนะครับโลหะ A เนี่ยจุ่มลงใน ลองดูแนวทะแยงเนี่ยนะ ทะแยงมานี้ ตัวมันเองเนี่ยจุ่มลงในตัวมันเองเนี่ยจะไม่ทำปฏิกิริยาเนาะคือตัวมันจะไม่ทำปฏิกิริยากับตัวเองนะครับ เห็นครับ เราดู A ครับ มันทำกับใคร A เนี่ยมัน A จุ่มลงใน B บวก ความหมายถ้า เราวาดรูปเนาะ A จุ่มลงใน B บวก เครื่องหมายถูกแปลว่าสังเกตเห็นของแข็งมาเกาะที่แท่ง อ้าวของแข็งนั่นคืออะไรเล่า ของแข็งมาเกาะที่แท่งนั้นน่ะที่แท่งโลหะ A อ่ะ ก็คือของแข็ง B เพราะอะไร เพราะว่า A ให้อิเล็กตรอนไป A ให้อิเล็กตรอนก็กลายเป็น A บวก ส่วนใครจะเป็นผู้รับอิเล็กตรอนครับ B บวกรับอิเล็กตรอนนะครับ ไปเป็นอะไรครับ ไปเป็น B ธรรมดาไงครับ โอเคนะครับนะไอ้ที่เกาะที่แท่งนะก็คือ B นะเครื่องหมายถูกแปลว่าเกิดปฏิกิริยานั้นถ้าเปลี่ยนใหม่เป็น C บวกก็โลหะนั้นก็คือ C แสดงว่า A เนี่ยกร่อนให้ใครกร่อนให้ B และกร่อนให้ C แต่ไม่กร่อนให้ D โอเคดูต่อไปนะ B จุ่มลงในครับ B จุ่มในทุกตัวเนี่ย B ไม่กร่อนเลย ก็แสดงว่า B เนี่ยไม่ให้อิเล็กตรอนเลย กร่อนยากมากแสดงว่าเป็นโลหะที่ดีนะครับหมายถึงว่าในสมบัติก็คือแบบทนทานอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเป็นสนิมยากครับ ต่อไป C ครับก็ ให้ B แค่ตัวเดียวแต่ D เนี่ยให้หมดเลย แสดงว่า D เนี่ย กร่อนโคตรง่ายเลย โอเคนะครับ เนาะถ้ากร่อนโคตรง่ายก็แปลว่าเราลองเรียงลำดับว่า ความกร่อนง่ายนะครับ กร่อนง่ายคือ D จุ่มกับใคร D ก็ให้หมดเลย D มากกว่า A แล้วก็ มากกว่า C ส่วน B ไม่ให้ใครเลย B ก็ไม่กร่อน โอเคนะครับ อันนี้นะเรียงลำดับใหม่นะ ที่โจทย์ถามว่าข้อใดนะครับ เรียงลำดับความสามารถในการเป็นตัว reduce นักเรียนก็ต้องมาพิจารณาซิตัว reduce คืออะไรวะเนี่ยนะครับ มันคืออะไร ที่ครูเคยบอกว่าถ้าเราดูแบบคำอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจยากเนาะให้เราเปลี่ยนเป็นคำว่า ตัวถูกออกซิไดซ์จะเข้าใจง่ายขึ้น ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะตัดไปก่อนนะครับ คำว่าตัวถูกออกซิไดซ์ คือความหมายคือ ตัวที่ ถูกเพิ่ม เลขออกซิเดชัน นะ ตัวที่ถูกเพิ่มเลขออกซิเดชันแปลว่าตัวมันต้องมีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น ปฏิกิริยาอะไรที่จะทำให้ ธาตุหรือสารนั้นมีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นก็คือที่เราพูดว่าออกให้เพิ่มใช่ไหมครับ ก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่ทำไมล่ะ เป็นปฏิกิริยาที่เกิดการอะไรครับ ให้อิเล็กตรอนไงใช่ไหม แล้วเราก็บอกว่า คนที่ให้อิเล็กตรอนดีนะครับก็จะ กร่อนง่าย ถ้ากร่อนง่ายก็แปลว่า เป็นตัว ถูกออกซิไดซ์ที่ดี ทันไหมครับ ก็ให้อิเล็กตรอนดีอ่ะเจอใครก็ให้หมดเลยอ่ะก็ ถูกให้เป็นตัวถูกเพิ่มเลขออกซิเดชันได้ง่ายเนาะ ดังนั้นคนที่ถูกออกซิเดชันได้ดี ก็จะเป็นตัว reduce ที่ดีด้วยนะครับเพราะว่า ตัวถูกออกซิเดตัวถูกออกซิไดซ์กับตัว reduce เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกัน ดังนั้นคนที่กร่อนง่ายเป็นตัวถูกออกซิไดซ์ที่ดีเราก็มาดูข้างบนครับ เรียงลำดับความกร่อนง่ายใช่ไหม นั้นเนี่ยก็จะสัมพันธ์กันแล้วกร่อนง่ายกร่อนง่ายก็ตอบเลยนะครับ DACB อย่างที่เราเรียนมา ก็จะตอบข้อ 4 นะครับ มาต่อไปที่ข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 นี้จะใช้ความรู้ที่เคยพูดถึงไปเรื่องการทำสารให้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ โดยที่ สังเกตนะ อันนี้เขาบอก ใช้แท่งแกรไฟต์นะครับ ดูที่โจทย์เขาบอกจัดชุดการทดลองโดยนำแท่งโลหะผสมแท่งโลหะผสมก็คืออันทางด้านซ้ายเนี่ย ที่มีโลหะเงินในนี้มีเงินเงินก็คือ Ag แล้วก็มีโลหะ M ในนี้นะมี Ag นะมี Ag แล้วก็มี M แล้วก็มี N ใช่ไหม แล้วก็ต่อกับแบตเตอรี่นะครับโดยที่ ต่อกับขั้วบวกแล้วก็แกรไฟต์เป็นขั้วลบ เนาะ ขั้วลบนะครับ ในเซลล์อิเล็กโทรไลต์ตัวนี้เรียกว่าเป็นขั้วที่เกิดปฏิกิริยาแคโทดนะครับแล้วก็ขั้วบวกเนี่ยเกิดปฏิกิริยาแอนโนด ปฏิกิริยาแคโทดเป็นปฏิกิริยาที่มีการ รับอิเล็กตรอนส่วนแอนโนดเกิดออกซิเดชันก็เป็นปฏิกิริยาที่ ให้อิเล็กตรอน ต่อไปนะ โจทย์พูดว่านะครับ จุ่มลงในสารละลายที่เป็นไอออน M2 บวกกับ N2 บวกนะความเข้มข้น1โมลาร์ ผ่านไปแล้วถามว่า ข้อใดถูกครับเอาแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปอันนั้นเรามาดู ตัวเนี้ย เขาบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนักเรียนว่าจะมีเหตุการณ์อะไร เขาพูดผลการทดลองมาให้นะ ว่า เกิดการกร่อนเหลือโลหะ เงินและ N ฟังดีนะ กร่อนแล้วเหลือแค่ เงิน Ag และ N แสดงว่า M ยังอยู่ไหมครับเนี่ยพอก่อนเสร็จแล้ว M หายไปนะครับนั้น M นั่นแหละครับที่ทำไมครับ M ที่กร่อนครับแต่ Ag และ N กร่อนไหมครับ ไม่กร่อนนะครับ โอเค ถ้า M ก่อนแสดงว่า E 0เป็นไงครับ E 0ของมันน้อย กว่าตัวอื่น แล้วมันกร่อนไปไหนนะครับ สมการที่เกิดขึ้นลองเดาได้ไหม M กร่อนไปเป็น M 2บวก รู้ได้ไงว่าเป็น2บวกเนี่ยนะเขาเดี๋ยวเขาพูดว่าเป็น M 2บวกใช่ไหม อิเล็กตรอนที่ถูกปล่อยออกจาก M ไปให้กับใคร ผลการทดลองเป็นคำตอบให้เราครับ ดูที่แท่งแกรไฟต์นี่ครับเขาบอกเกิดโลหะ N เคลือบที่แท่งแกรไฟต์อ้าว โลหะ N นี่มาจากไหน ก็มาจากการที่มัน เนี่ย รับ มันเกิดจากการที่นะครับ ตัวมันนะ มาจาก N 2บวกในสารละลาย รับอิเล็กตรอนนะครับ ที่ M ให้มา เพราะ M มันก่อน ดังนั้น N 2บวกในสารละลายรับอิเล็กตรอนจาก M กลายมาเป็น N ธรรมดาแบบนี้ครับ โอเคไหมครับ ได้แล้วเนาะส่วนเงินไม่ก่อน แสดงว่าเงินเนี่ย ไม่ให้อิเล็กตรอนใครเลยถ้าไม่ให้อิเล็กตรอนใครนะ ลองดูนะ คนที่ ให้อิเล็กตรอนไม่ดี จะรับอิเล็กตรอนดีเนาะงั้นถ้าเราลองเรียงความสามารถในการรับอิเล็กตรอน คนที่ดีที่สุดก็คือ Ag แล้วก็ตามด้วย N แล้วก็ตามด้วย M เพราะ M เนี่ยไม่รับใช่ไหม M เน้นอยู่ในหมวดเนี้ย M กูให้อย่างเดียวเลย นั้นเวลารับอิเล็กตรอนเราจะไม่แสดงออกมาเป็นแบบนี้เพราะพวกเนี้ยโลหะธรรมดาเนี่ยมันไม่รับอิเล็กตรอน แต่ถ้ามันอยู่ในรูปของไอออนมันจะรับนะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้ตัวที่รับอิเล็กตรอนได้ดีคืออันนี้ใช่ไหม ก็แสดงว่า นี่คือเรากำลังเรียงค่าอะไรนั่นเองครับ ค่า E 0ของมันครับ ใครรับอิเล็กตรอนดี จะมีค่า E สูงมาก โอเคเนาะ ได้อย่างนี้แล้วนะ ก็ลองดูซิว่าเรามาตอบคำถามกันครับ คำถามก็คือว่า คำถามคืออะไรครับ ข้อใดถูกโอ้โหอีกแล้วมาอย่างนี้ทุกทีนะครับ ถ้าต่อเซลล์ดังแผนภาพ ถ้าแบบนี้คือออกนะครับ และแบบนี้คือรี จะเป็นเซลล์กัลวานิก เซลล์กัลวานิกคืออะไรอีกนะครับ ก็คือเซลล์ที่เกิดได้เอง ตามธรรมชาติเลย ค่า E เซลล์จะเป็นบวกเนาะ ผลลัพธ์นะ E cat ลบ E นะจะมีเครื่องหมายเป็นบวก ลองดูซิ ถ้าต่ออย่างนี้เนี่ย silver จะรับอิเล็กตรอนใช่ไหมแล้ว M เป็นคนให้อิเล็กตรอน เราก็ย้อนมาดูค่า E 0ครับ silver รับอิเล็กตรอนถูกไหมครับ ถูกเพราะ E 0มันมากกว่า M ครับ M ก็จะเป็นผู้ให้แทน งั้นข้อนี้ถูกเลยครับ พี่น้องครับ ไปข้อต่อไปเลยไหมครับ ถ้าเป็นในข้อสอบเราก็คงไปต่อเนาะแต่ถ้านี้เรามาดูหน่อยว่าผิดยังไงเนาะก็จะได้เป็นสิ่งที่ทบทวนไปด้วยนะครับ เขาพูดว่า ถ้าต่ออย่างนี้บ้างล่ะถ้าเปลี่ยนเป็น N บ้างล่ะ N กับ Ag ก็ใช่ แผนภาพเซลล์นี้ถูกเลย เพราะว่า Ag จะรับอิเล็กตรอนก็จะเกิดรีข้างหลังใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเซลล์กัลวานิกแต่เขาพูดว่าอะไรครับ เป็นเซลล์อิเล็กโทรไลต์ครับ ก็ผิดตรงนี้ครับ เพราะต้องเป็นเซลล์กัลวานิกนะครับ ในรูปนี้ ต่อไปครับ เอา M มาต่อกับ N บ้างครับ ถ้าเอาโลหะ M มาต่อกับ N เนาะ M ก็จะเป็นผู้ให้อิเล็กตรอน แล้ว N ก็จะเป็นผู้รับอิเล็กตรอน เพราะ N เนี่ยมี E 0มากกว่าใช่ไหม ถ้าต่อแบบนี้เนี่ยคือเซลล์กัลวานิก นี่ก็ผิดอีกเพราะเป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับ มานะครับไอออน M2 บวกเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีที่สุดลองดูซิขอดูที่คำว่าตัวอะไรนะ ตัวถูกอะไรนะ ตัวถูก reduce นะ ตัวถูก reduce คืออะไรนะ ถูกลดเลขออกนะ ถูกลดเลขออกก็คือ เกิดอะไรครับ เกิด reduction นะ เกิด reduction ก็คือ รับอิเล็กตรอนนะ เมื่อเทียบแล้วนะครับ คนที่รับอิเล็กตรอนได้ดีที่สุดก็คือ Ag ข้อนี้ก็เลยผิดอีกแล้ว เพราะที่ถูกต้องเป็น Ag นะครับ นะครับ Ag เป็นตัวออกซิไดซ์ที่ ดีที่สุด ก็จะเป็นตัว reduce ที่แย่ที่สุด ก็คือต้องตรงข้ามเลย คำว่าตัว reduce ที่สุดอ้าวมาอีก พูดซินะครับตัว reduce ก็คือตัวถูกอะไร ตัวถูกออกซิไดซ์ ตัวถูกออกซิไดซ์คืออะไร ตัวถูกออกซิไดซ์ก็คือ ถูกเพิ่มเลขออก ถ้าตัวที่ถูกเพิ่มเลขออกคือเป็นตัวที่เกิดปฏิกิริยาอะไร เกิดออกซิเดชัน เกิดออกซิเดชันก็คือเป็น เกิดการอะไรครับ ให้อิเล็กตรอนอ้าว Ag ให้อิเล็กตรอนไหมไม่ให้เพราะเราบอกว่าเนี่ย Ag รับดีก็จะไม่ให้ใครเลยนะครับถ้าเทียบกับทั้งหมดข้อนี้ก็เลยผิดนะครับ